อีกข่าวหนึ่งของแมนยูนะครับ เป็นความคืบหน้าของดีลรัสมุสฮอยลุนกับนาโปลีนะครับ ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าการพูดคุยเข้าสู่ Final Stage แล้วครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว ในเรื่องของการยืมตัวพ่วงออปชั่นที่จะมีผลบังคับซื้อขาด ขณะที่เงื่อนไขส่วนตัวก็มีความคืบหน้าครับ แล้วก็จะมีการพูดคุยกันต่อ
อืม
คอนเต้กับนาโปลีนะครับกำลังผลักดันให้ดีลนี้มันเสร็จสิ้น ส่วนสายข่าวนาโปลีครับอย่างอัลเฟรโดเปดูล่านะครับจากสื่อสปอร์ตอิตาเลียบอกว่าจำนวนเงินที่พร้อมลงทุนในออปชั่นซื้อฮอยลุนเนี่ยประมาณ 39 ล้านปอนด์
อ
อืมื
แต่เท่าที่ดูจากรูปประโยคเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าบังคับเซ็นแน่ๆถูกไหม
ม
อืมมันมีซื้อขาดด้วยกึ่งๆประมาณนั้น
มันเป็นแบบยืมแล้วก็ทำตามออปชั่นตามเกณฑ์ครบและจะเป็นบังคับซื้อขาด
อ่า แต่คงเป็น option ที่เกิดขึ้นได้
อ่า
ไม่ยาก
ไม่ยากอ่ะ
ลงสองนัด
โอ้ยก็จ่ายเงินเลยไม่ต้องรอนาน
ยิงสัก10 ลูกไหม ในเกาโชยิงสัก10
ไม่รู้อ่ะ
ลูก
ระหว่างยิง10ลูกกับลง20นัดอะไรง่ายกว่า
ลง 20 นัด
โอ้
ลง20 นัด
ยิง10ลูกกับลง20นัด
20นัดมันก็ได้หมดนะทั้งสำรองก็นับหมดสมมติถูกปะ
อืมอืมใช่
ก็20นัดน่าจะง่ายกว่าแต่ทั้งสองอันนะถ้าจะไม่เซ็น
ลง 20 นัด
<laughs> ก็ไม่ส่งลงเหมือนกันอ่ะ
แต่ไปก็ดี
อืม
หมายถึงแบบนาโปลีเขาก็ตามจีบมาสักพักใหญ่ๆแล้วใช่ไหม
ไปนู่นก็แต่ว่าคุณจะได้เป็นตัวจริงตอนที่ลูกากูเขาเจ็บนะ
ก็เจ็บอยู่นี่
ถ้าเขากลับมาเมื่อไหร่คุณก็สำรองนะต้องบอกก่อน
แล้วมีลุชก้าอีกคนนึง
เออเออ
คือตอนนี้ก็ไปแย่งกับลุชก้าก่อน
แล้วผมเห็นในทวิตเตอร์เขาก็ดูแฟนนาโปลีเขาก็ดูแบบไม่ได้แอนตี้นะ
ไม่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 
เคยเล่นที่นี่มา
เคยอยู่ในอิตาลีไง
เขาก็ดูได้อยู่นะ
จริง จริงๆถ้าไปนาโปลีแล้วมัน ผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้แต่คุณดูแม็กโทมิเน่เล่น
อืม
วันนั้นผมนั่งดูแค่ไฮไลท์อ่ะมันเก่งจังวะ
ไม่บอลอิตาลีจังหวะมันอาจจะไม่ได้เท่าพรีเมียร์ลีก
ไป ก็นั่นก็คือส่วนหนึ่งแต่ผมว่าพอไปอยู่กับคอนเต้อยู่กับโค้ชที่เขาใช้เป็นอ่ะเอาไปยืนแบบสูงๆเลยไม่ต้องมันต่ำๆอ่ะ
อืม
ลูกยิงไกลก็โหดลูกสอดขึ้นไปยิงก็เก่ง
แล้ว ตัวปั้นเกมเป็นใครอ่ะควินเดอร์บอย
เควินเดบรอย
เนี่ย ไม่แน่ก็อาจจะไปแจ้กลับมาเกิด
อ่า อืม
ในที่ที่ใช่ก็ได้อะผมพูดคำนี้
ครับ
ในระบบที่ใช่ในทุกอย่างที่ถ้าเอื้อปั้นให้เขาก็อาจจะดีขึ้น
อืมอ่ะ